สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดี คนสายๆนะคะ สายวันที่ 5 กันยายน 2566 นะคะ มาพบกับแนวทาง ลาวสตาร์นะคะ วันนี้ ลาวสตาร์ตัวเด่นนะคะ 681506 นะคะ วิ่งรูด 5 กับ 1 นะคะ วันนี้ฟัน 5 นะ จากวินในตารางก็จะมี 5885 5005 6116 8008 1001 8668 0660 แล้วก็ 4994 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 6699 นะคะ ตัวเจาะก็จะมี 5885 5005 6116 แล้วก็ 8008 นะคะ หรือใครจะวินในตารางตัวเด่นแทนให้ก็ได้นะคะ ก็แอดมินวิ่งรูด 5 กับ 1 นะคะ ฟัน 5 นะคะ วันนี้ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ แอดจะไปอย่างไวนะ แอดจะพยายามทำให้ทุกแนวทางนะคะทุกคน โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า